สำหรับกิจกรรมเริ่มในเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น โดยชาวท้องถิ่นได้ลงทะเบียนเข้าสู่ห้องปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะได้ร่วมกันยืดเส้นผ่อนคลายร่างกาย และแบ่งปันความดีที่ได้ทำในช่วงที่ผ่านมา จากนั้นพระมหากรกฎ กรชัชโย ได้นำชาวท้องถิ่นปฏิบัติธรรม ทำใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายร่วมกัน หลังจากนั่งสมาธิกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระอาจารย์ได้แชร์ธรรมะในหัวข้อ หว่านพืชเช่นไร ย่อมได้ผลเช่นนั้น ให้ชาวท้องถิ่นได้รับฟัง เพื่อจะได้นำไปประยุกต์ใช้ ในการฝึกสมาธิประจำวันของตนเอง ให้มีความสุขภายใน ส่วนในช่วงท้าย กัลยาณมิตรทิพย์ศิรินทร์ อินทกนก ได้นำชาวท้องถิ่นร่วมกัน จัดเตรียมไทยธรรม สำหรับงานบุญทอดผ้าป่า ภาคพื้นอเมริกา เพื่อให้ชาวท้องถิ่นได้มีส่วนร่วมในการเป็นอาสาสมัครรับบุญต่างๆ ในวันงานอีกด้วย ซึ่งในวันนี้มีชาวท้องถิ่นมาร่วมฝึกสมาธิที่วัดพระธรรมกายจอร์เจีย จำนวน สามสิบเอ็ด ท่าน โดยทุกท่านต่างก็ประทับใจเป็นอย่างมาก ที่ได้ร่วมกิจกรรมดีๆเช่นนี้ กับทางวัดพระธรรมกายจอร์เจียค่ะ นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันเป็นอาสาสมัคร ในการช่วยกันเก็บงาน เพื่อสืบสานวัฒนธรรมคุณยายอาจารย์ ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคน